แต่ว่าประวัติก่อนที่ท่านจะเกิดก่อนที่จะเข้าสู่ครรภ์มารดา มารดาของท่านมี นิมิตเป็นประการใดท่านไม่เคยเล่าให้ฟัง เป็นแต่เพียงท่านปรารภให้ฟังว่าก่อนที่ท่านจะบวช ทางตระกูลของท่านได้ไปจองสตรีคนหนึ่งไว้ให้ท่าน ก็หวังว่าเมื่อท่านสึกออกมาแล้วก็จะได้แต่งงานกันเพราะในสมัยนั้น คนที่เขาจะแต่งงานก็ต้องบวชก่อนแต่ท่านบอกว่าตามความรู้สึกของท่านท่านไม่มีความปรารถนาในการแต่งงาน แต่นั่นเป็นความหมายของท่านผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ขัดคอแต่ท่านก็คิดไว้เสมอว่าถ้าฉันได้บวชเมื่อไรฉันจะไม่สึก เพราะเห็นชีวิตในการครองเรือนมีความลำบาก อันนี้ท่านได้เล่าย้อนต้นถอยหลังลงไปว่าในในสมัยที่ท่านเป็นเด็กๆพอที่จะจำความได้ก็หมายความว่าคงจะอายุประมาณสี่ห้าหกขวบหรือเจ็ดขวบเป็นอย่างมาก ท่านบอกว่าในสมัยนั้นมีญาติของท่านคนหนึ่งตายญาตินั้นไม่ใช่ใครเป็นญาติของท่านเอง บ้านของท่านหรือบ้านบิดามารดาของท่านกับบ้านย่าอยู่หมู่เดียวกัน ตอนขณะที่ท่านเป็นเด็กท่านไปเดินเล่นใต้ถุนบ้านไปเล่นกันที่นั่นระหว่างพวกเด็กๆขณะนั้นพระท่านย่าของท่านกำลังจะตายป่วยหนัก ท่านก็บอกคนทาง ว่าขอจงว่านึกไม่ว่าพระอรหังพระอรหังเสมอนะ เห็นเห็นผู้ใหญ่ว่าอย่างนั้น แล้วก็ก็ลงมาไล่พวกเด็กๆท่านจำได้ได้ยินชัด แล้วก็บอกให้ว่าอรหังอรหัง ท่านก็จำแล้วก็ว่าเล่นๆตอนนี้มาพอตอนเย็นเวลาที่จะรับทานอาหารคือจะกินข้าวเย็นมารดาของท่านก็เรียกบรรดาลูกทั้งหมดมารวมกันกินข้าวที่บ้าน เมื่อขณะที่ท่านนั่งกินข้าวอยู่ท่านก็นึกขึ้นมาได้ว่าอีตอนกลางวัน เขาบอกว่าให้ว่าอรหังอรหัง ท่านนึกขึ้นมาได้นี่ในภาษาเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรก็ว่าอรหังอรหังก็มาดังๆพอพูดเท่านี้ท่านแม่ของท่านโกรธเป็นการใหญ่ จับท่านโยนปังไปกลางน้ำชัน แล้วก็บอกว่าเอ้ามึงจะไปตายโหงตายหาที่ไหนก็ไปจะมาพาคนอื่นเขาตายด้วย นี่ท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของมารดาบิดาของท่าน เพราะคนสมัยนั้นคิดว่าถ้าใครเขาภาวนาว่าอรหังและพุทโธแล้วก็คนนั้นจะต้องตาย และนอกจากนั้นถ้าว่าบุคคลทั้งหลายใครที่เขายังไม่ป่วยไข้ถ้าไปไหว้เขาได้ยินคนทั้งหลายก็จะปล่อยตายไปด้วย ท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะยกใจท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของคนแก่ แล้วต่อมาไม่ช้าไปอีกสองวันย่าของท่านก็ตาย ท่านยังได้ไปถามท่านพ่อ ว่าย่าเป็นอะไรท่านพ่อบอกว่าย่าตายไปแล้ว ถามว่าตายแล้วเป็นยังไงบอกว่าตายเนี่ยเขาก็เอาไปวัดเขาเอาไปเผา ถ้าท่านก็ถามท่านพ่อว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนหรือ ท่านพ่อก็บอกว่าต้องตายทุกคน ถามว่าเวลาจะตายทำไมต้องว่าอรหัง ท่านพ่อก็บอกว่าเขาบอกหนทางถามว่าทางอะไรบอกทางคนตาย ถามว่าคนที่จะยังไม่ตายว่าอรหังไม่ได้หรือท่านพ่อก็บอกว่าคนที่ยังไม่ตายยังว่าอรหังไม่ได้ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นโชคร้ายลางร้ายคนที่ว่าอรหังอรหังหรือว่าพุทโธนะก็จะต้องตาย ท่านบอกว่าคำว่าอรหังหมายถึงเป็นชื่อของพระอรหันต์คือเป็นสรรพนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงสัญลักษณ์ว่าท่านเป็นผู้ไกลจากกิเลสทำลายกิเลสได้สิ้นเชิงไม่มีกิเลส เมื่อละอัตภาพจากอัตภาพนี้แล้วก็ไม่ต้องเกิดอีกไปสู่พระนิพพาน ซึ่งคำว่าพุทโธก็เหมือนกันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้ไม่มีความงุนงางมงาย ตัดอวิชชาความโง่ได้หมดตัดเยื่อใยแห่งกิเลสตัณหาได้หมดสิ้น เมื่อละอัตภาพนี้แล้วก็จะไปสู่ พระนิพพานเหมือนกัน ที่ท่านบอกว่าเป็นความโง่ของผู้ใหญ่ในสมัยนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านได้ฟังว่าคนเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหมด ท่านก็คิดเลยทีเดียวว่าถ้าคนเกิดมาแล้วต้องตาย เราจะไม่มีความเป็นอยู่อย่างพ่อ ยังได้ถามพ่อว่า แล้วก็พระที่เขาเดินมาบิณฑบาตนี่เขาตายไหมพ่อก็บอกพระก็ตายเหมือนกัน ถามพ่อว่า ชาวบ้านถ้าตายแล้วไปไหนพ่อตอบว่าไม่แน่นักชาวบ้านตายแล้วไปสวรรค์ก็ได้ไปบางคนก็ไปนรก แล้วไปเกิดเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานตามบุญตามกรรม แต่ว่าพระเนี่ยถ้าตายไปแล้วท่านไปเกิดบนสวรรค์ท่านเกิดเป็นพรหม เพราะว่าพระเป็นผู้มีบุญมาก คนที่บวชพระแล้วต้องรักษาศีลบริสุทธิ์ ท่านพ่อเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ ถามว่าสวรรค์กับนรกมีสภาพต่างกันยังไง ท่านพ่อก็บอกว่าสวรรค์เป็นเทวดา มีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่เป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์ไม่ต้องทำมาหากินเหมือนชาวบ้านไม่มีความทุกข์ สำหรับนรกจะต้องถูกลงโทษต้องถูกไฟเผาท่านเล่าตามเรื่องราวของพระมาลัย ท่านจำไว้เพียงเท่านี้ท่านคิดอยู่ตลอดมา ว่าหาว่าฉันบวชเมื่อไรฉันจะไม่สึก ฉันจะเป็นพระฉันจะตายแล้วไปสวรรค์ดีกว่านี่เป็นคติเดิมเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วต่อมาในสมัยที่ท่านครบบวช ฉันจะขอเล่าเลยเรื่องราวสมัยที่ไม่สำคัญนักไปเสีย เมื่อท่านพ่อนำมาฝากวัดขณะที่ท่านเดินมาท่านพบปลาตัวหนึ่ง อยู่ในตลุกน้ำน้อยๆ ที่น้ำกำลังจะแห้งปลาตัวนั้นกำลังจะตาย ท่านก็จับปลาตัวนั้นมาด้วยพอมาถึงหน้าวัดท่านก็ปล่อยลงไปในน้ำบอกให้ปลานั้นจงอยู่เป็นสุขจงปลอดภัย ขอชีวิตของเจ้าจงปลอดภัยจนกว่าจะถึงอายุขัย แล้วท่านพ่อก็ได้นำไปฝากสมภารที่วัด สมภารในขณะนั้นก็ปรากฏว่าเป็นชื่อคล้ายเขาเรียกกันว่าหลวงปู่คล้าย หลวงปู่คล้ายองค์นี้เป็นพระที่มีปาฏิหาริย์มาก มีความสามารถในทางไสยศาสตร์และสมาธิ หมายความว่า ท่านจะทำอะไรให้เป็นอะไรก็ได้ถ้าจะกล่าวกันไปตามหลักวิชาในสมัยนี้ในพระพุทธศาสนาที่เรารู้ๆก็หมายความความว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญานั่นเอง แล้วเรื่องราวของหลวงปู่คล้ายนี้ท่านเล่าให้ฟังหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟัง ว่าในสมัยที่ฉันเข้ามาอยู่เป็นนาคก็จะบวชพระนั้นวันหนึ่งเขาลองยิงพระกันพระเครื่อง พระองค์ไหนองค์ไหนก็ยิงออกหมดหลวงปู่คล้ายเดินไป ถึงที่เขากำลังลองพระกันท่านก็เปลื้องจีวรออก แล้วก็บอกว่าเอาจีวรวางไว้ท่านบอกว่าไหนลองยิงจีวรของท่านดูที่ พวกนั้นใช้ปืนทุกอย่างยิงจีวรของท่านไม่ติด แต่ก็บอกว่าทุดไอ้ปืนของพวกมึงนี่มันไม่ดี ยิงพระออกแต่ยิงจีวรของกูไม่ออกปืนของมึงเสีย นั่นครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าขณะที่ท่านกำลังท่องหนังสืออยู่ในป่าช้าท่องหนังสือขันนาคก็สวดมนต์ หลวงปู่คลายเดินก็ไปหาก็ไปเรียกว่าปานแกทำอะไรวะ หลวงพ่อก็บอกว่าผมกำลังท่องหนังสือครับ ท่านถามว่าปานแกบวชแล้วก็จะสึกไหม ท่านก็เลยตอบหลวงปู่คลายตามเจตนาเดิมว่าผมบวชแล้วผมไม่อยากสึกครับบอกดี บอกว่ามีคนนี้เขาไม่สึกเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้แหละปาน แล้วก็ทาจีวรวางไว้ ท่านบอกว่าปานถ้าอยากจะดูช้างไหม หลวงพ่อก็บอกว่าอยากดูก็รับ เราก็ดูจีวรนี่นะประเดี๋ยวมันจะเป็นช้าง พอมองไปไปเดียวเจ้าจีวรจะค่อยๆกลายเป็นช้างทีละนิดแต่ในทีแรกมันจะเกิดเป็นงวงมาก่อน เมื่อสุดงวงเราจะเห็นงาเห็นงาแล้วก็เห็นหัวช้างตัวช้างขาช้างจนกระทั่งหางช้างถ้าช้างนั้นเดินไม่ได้ตามความประสงค์ แล้วก็ท่านบอกว่าปานอยากขี่ช้างไหมท่านก็เลยบอกว่าอยากขี่ท่านก็บอกเอาช้าง เท้าลงมาหน่อยให้เขาขี่ช้างก็เท้าลงมา ถ้าเขาขี่เล่นภายในป่าช้า วนไปวนมาสักห้านาทีท่านก็บอกให้ลงจากคอช้าง เมื่อลงจากคอช้างแล้วท่านก็บอกว่าช้างเองกลับเป็นจีวรตามเดิมดิใครจะกลับไปกุฏิเดี๋ยวก็ไม่มีจีวรห่ม เท่านี้ก็ปรากฏว่าจีวรช้างกลายเป็นจีวรไปตามเดิม หลวงพ่อปานได้ถามว่า พระที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยทำได้ทุกองค์ไหมครับหลวงปู่คลายบอกว่าทำไม่ได้ทุกองค์ พระที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องเจริญกรรมฐาน ท่านถามว่ากรรมฐานเป็นยังไง ท่านก็เลยบอกว่าเอาเถอะเวลานี้ท่องหนังสือไปเถอะ เมื่อเธอบวชแล้วถ้าเธอมีความประสงค์จะทำได้อย่างนี้ ฉันจะสอนให้ นี่ท่านบอกว่าเป็นเหตุจับใจที่สุดว่าในการเข้ามาสู่เขตพระพุทธศาสนาซึ่งไม่เคยทราบมาก่อน ท่านบอกว่ามีความเลื่อมใสมากคิดไม่ถึงเลยว่าพระจะทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างอย่างนี้ แล้วท่านก็ถามหลวงปู่คล้ายว่าหลวงพ่อทำได้แต่เพียงเท่านี้หรือ หลวงปู่ก็บอกว่าทำได้ทุกอย่าง เอาอย่างนี้ไหมล่ะแกอยากดูว่าตัวฉันจะสูงสักแค่ไหน ก็ก็อยากจะลองท่านก็บอกคอยดูนะ ให้ดูหลังคาศาลาปลก ที่ท่านกำลังนั่งอยู่ถ้ามันยืนอยู่ข้างนอกบอกเดี๋ยวหัวฉันจะแค่หลังคาศาลาปลก มองไปว่าเดี๋ยวเดียวปรากฏท่านสูงแค่หลังคาหลังคาปลก แล้วก็ต่อไปก็บอกว่า เอาฉันจะทำให้สูงก็ยอดไม้ประเดี๋ยวตัวท่านก็สูงก็ยอดไม้ แล้วท่านก็ทำตัวย่อลงมาบอกฉันจะทำตัวให้เล็กนิดเดียวแล้วตัวท่านก็เล็กนิดหนึ่งปรากฏว่าสูงไม่ถึงคืบ ท่านบอกว่าทำให้เล็กลงไปกว่านี้ก็ได้ แต่วันนี้สุดก็คลายสมาธิกลับมาอยู่ในสภาพเดิมหลวงพ่อปานถามว่าวิชาอย่างนี้เรียนได้จากที่ไหน หลวงพ่อจะสอนผมได้ไหมท่านก็บอกว่า เธอทำสมาธิได้เธอทำอย่างนี้ได้ แล้วก็บอกต่อไปว่าทำได้เท่านี้ทำได้อย่างนี้ไม่ใช่ได้แต่เพียงเท่านี้เท่านั้น ทำได้ทุกอย่างจะเหาะเหินเดินอากาศก็ได้จะดำดินเดินน้ำอะไรก็ได้ทุกอย่าง เราเรียกว่าสมาบัติ